สวัสดีวันที่ 14 เมษายนนะคะ ยังอยู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ แต่ก็เป็นไปอย่างเงียบเหงามากๆนะคะ ภาพของเมืองกรุงเทพก็เป็นอะไรที่แบบโล่งแบบโล่งสุดๆน่ะ โล่งมากๆเลยนะคะ ถนนหนทางไม่มีรถ ตามฟุตบาทก็ไม่มีคนนะคะ ปกติเนี่ยก็จะโล่งเป็นเรื่องปกตินะ ก็ไม่ได้อะไรมากมาย แต่พอไปเห็นถนนข้าวสารที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดที่เล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติ แต่มาปีนี้กลับเงียบเหงา ไร้ผู้คนเดินนะคะ มีแม่ค้าพ่อค้าบางคนเท่านั้นที่ไปขายของให้กับคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าไม่อยากจะเชื่อสายตาเลย ถ้าไม่เกิดการแพร่ระบาดโควิดซะก่อน ก่อนที่จะเข้าสู่สงกรานต์เนี่ยก็ยังพอมีคนเล่นอยู่นะ เพราะว่าต่างชาติคนไทยก็ยังพอสนุกกันได้แล้วก็ยังเยอะอยู่นะ แต่โล่งขนาดนี้ก็เพราะสาเหตุเพราะโควิดด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบเทศกาลที่สำคัญที่สุดก็คือปีใหม่ไทยเนี่ย สุดเงียบเหงาก็รู้สึกแบบใจหายอะเนาะ แต่ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนขออวยพรให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อันดับแรกเลยสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่ตกงาน มีงานทำตลอดนะคะ มีเงินใช้ตลอดนะคะอ่ะไปอ่านข่าวต่อไปโควิดก็กระจายอยู่ทุกจังหวัดติดยันปปชแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้นตอก็มาจากผับปาร์ตี้คนมีสีคนดังนะคะ อย่างภาพที่เราเห็นก็คือผับไอปาร์ตี้ของภูเก็ตปาร์ตี้ริมน้ำปาร์ตี้ริมสระขอบสระนะ ก็ทุกทั้งฝรั่งทั้งไทยไฮโซอะไรเงี้ยก็ไปก็ไม่ได้ใส่มงใส่แมสอะไรกันหรอกนะคะ มาตรการเข้มงวดก็มีแต่ลมปากเท่านั้นแหละก็มีแต่ประชาชนทั่วไปนะคะ ที่ถูกสั่งปิดนั่นสั่งปิดนี่ห้ามทำนั่นห้ามทำนี้ปิดมงปิดแมสพอไม่ใส่แมสก็มองตาเคืองตาเป็นมันด่ากันว่ากันแต่ประเภท คนหรูคนไฮซวย คนไฮซวย คนไฮโซไม่ไฮซวย <laughs> เออคล้ายๆกัน กลับทำได้แบบอิสระเสรีไม่ว่าจะเป็นคลับคนดังคลับนักการเมืองคนมีสีตำรวจยศดีๆทั้งหลายอย่างเงี้ยนะ ไปเที่ยวกันก็แพร่กระจายโควิด สรุปแล้วเนี่ยมาตรการต่างๆที่ออกมาคุมแค่ม็อบนะ แล้วก็คุมแค่ประชาชนทั่วไป เพราะว่าเหตุที่เกิดโควิดของประเทศไทยที่เกิดตลอดเนี่ย ก็แรกๆก็โทษพม่าก็ไม่ได้ เพราะว่าการควบคุมโควิดก็ต้องโทษทหาร เพราะว่าเอาคนปล่อยคนเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายนะ อันที่สองก็เกิดที่ บ่อนการพนัน ก็เป็นของตำรวจ เกิดที่สนามมวยก็เป็นของทหาร มารอบนี้เก็บกับคลับกับอะไรพวกนี้ก็เป็นของตำรวจนะ สรุปแล้วก็มาตรการเข้มงวด แต่ก็ได้แค่ลมปากทำกับประชาชน แต่คนกับตัวเองของรัฐบาลของฝ่ายคนมีสีหรือคนผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย ไม่เคยทำเลยนะ สรุปนะ ไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะ โทษตัวเองเถอะ อ่ะ ไปดูอีกข่าวหนึ่งบก.ลายจุดนะ หรือคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะคะ ซัดรัฐบาลนะทำปอดเศรษฐกิจหายไปเกินครึ่ง แล้วก็ยังประชดอีกนะหรือที่ฉีดวัคซีนช้าเนี่ยเป็นเพราะยุทธศาสตร์ 20 ปี <laughs> ต้องรอไปอีกถึง 20 ปีใช่ไหมถึงจะฉีดครบนะ วัคซีนนี่ก็มีปัญหาตลอดนะ ตอนนี้ประชาชนเริ่มไม่มั่นใจว่าวัคซีนของประเทศจีนเนี่ยแค่ 50.4%เนี่ย มันไม่คุ้มค่าในการฉีด ต้องฉีดถึง 2 โดส แต่ว่าป้องกันประสิทธิภาพเนี่ยได้ประสิทธิภาพได้แค่ 50.4 คือมันน้อยมากอะ 50 50 อะมันน้อยเกินไปหรือเปล่า ไอ้จุด 4เนี่ยให้มาเนี่ยคือแถมมาหรือเปล่า สุดท้ายก็ 50 50 ฮะ ประชาชนเลยไม่มั่นใจ อนุทินก็ออกมาด่าคนนั้นด่าคนนี้แทนที่จะไปแก้ที่ต้นเหตุนะ คือทั้งๆที่จีนตัวจีนเองเนี่ยออกมายืนยันว่าวัคซีนของเขาเนี่ยไม่ได้คุณภาพสูงนะ คุณภาพต่ำนะ แทนที่อนุทินเนี่ยจะไปแก้ไขว่าเอ้ย ประชาชนไม่มั่นใจแล้วมันก็คุณภาพต่ำจริงๆ แล้วทางจีนเขาก็ยืนยันมาแล้ว แทนที่มาแก้ไขมาเปลี่ยนมาปรับเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆ เนี่ยไปแก้ตัวให้กับประเทศจีนเฉยเลย อย่างวิโรจน์ก็ย้อนอนุทินนะ ก็จีนรับเองอะว่าวัคซีนเขาคุณภาพต่ำแทนที่จะตระหนักตัวดันไปแก้ให้กับคนขายมันก็ถูกจริงนะ แล้วก็คลิปตั้งแต่สมัยปลายมิถุนาเขาก็บอกว่าวัคซีนเนี่ยชื่อเอสตราเซเนกามีการผลิตที่ไทยด้วย นี่เป็นการผลิตที่ไทยทำทุกอย่างไทยใช่ไหม Make in Thailand ใช่ไหมตอนนี้ จะบอกว่าซื้อชื่อเขามาหรือเปล่า แต่มาผลิตเองนะ แล้วก็ยืนยันว่าคุณภาพ มาดูกันแล้วกัน อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ทุกอย่างก็ Make in Thailand หรือ Make in China ก็เนาะไม่มีคำบรรยายว่ะอ่ะ ไปดูข่าวต่อไปนะคะพรรคพลังประชารัฐไม่เลื่อนประชุมใหญ่ 18 เมษายน ไร้คิวปรับเลขาพรรคอนุชากักตัวไม่เข้าร่วม โควิดก็กำลังระบาดหนักเนี่ยยังจะประชุมอีกแถมมีคนเข้าประชุมในตั้ง 250 ตัวนะฮะคนที่เป็นประธานประชุมก็เป็นประวิตรนั่นแหละนะ หรือว่าประวิตรเนี่ยไม่รู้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 อะไรสักอย่างฮะนี่ช่วงโควิดแบบนี้ยังจะประชุมกันอีกเหรอแทนที่จะเลื่อน แสดงว่าที่ผ่านๆมาก็ยังหน้าด้านทำทุกอย่างที่แบบว่า ชุมนุมกันอะไรเงี้ยแอบชุมนุมกันอย่างเข้มขับพวกบาร์อย่างเงี้ยแล้วจะไปโทษประชาชนนี่ดูเองดิ ยังไม่เลื่อนอีก ยังจะชุมนุมอีกโควิดมันติดกันอยู่ในห้องพวกประชุมชุมนุมห้องแอร์พวกเนี้ย หน้าด้านน่าทนจริงๆเว้ย ต้นตอมันก็มาจากนี่แหละนะพวกหน้าด้านน่าทนนี่แหละ อ่ะไปดูข่าวต่อไปหนุ่มเชียงรายมาเดี่ยวนั่งอดข้าวประท้วงหน้าศาลขอร้องปล่อยแกนนำราษฎร เฮ้ยพวกนี้มันไม่สนใจ กับสิ่งที่พวกเราทำหรอกเพราะว่า มันมาเพื่อปราบ คนมาโกงมัน พูดง่ายๆเนาะ ปากก็แหลไปงั้นแหละ สู้ต่อไปแล้วกันนะคะเพื่อนๆสู้ต่อไปนะคะอย่าไปยอมมันนะคะ แม้จะแผ่วลงมันก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่ข้างในอ่ะเพื่อนๆไม่แผ่วหรอกและอีกอย่างหนึ่งอ่ะราษฎรอ่ะ เขาไม่ได้แพ้ ม็อบแผ่วไม่ได้หมายความว่าแพ้แต่เขาไปกินลึกเจาะถึงหัวใจประชาราษฎร์หลายคนมากตอนนี้ตาสว่างกันนะเกือบทั้งประเทศแล้วนะไม่ต้องมาดิ้นแล้วก็ไม่ต้องทำเป็นแก้ตัวหรอก ตาสว่างกันจริงๆค่ะ นะทั้งฝ่ายที่เคยสนับสนุนทั้งฝ่ายที่เคยอวยเคยยกยอเขาไม่พูดนะแต่สว่างกันหมดแล้วราษฎร์น่ะชนะเต็มๆแม้จะโดนจับและไม่ได้โดนปล่อยแม้ว่าอะไรมันก็จะแผ่วก็เรื่องปกติทั้งเศรษฐกิจทั้งโควิดมันเป็นเรื่องปกติ นะ บางคนก็ถามว่าโควิดเนี่ยมีการแกล้งหรือเปล่าอันนี้ขนุนไม่มีความเห็นนะขนุนก็ไม่รู้ก็คิดกัน50-50 ขนุนไม่ได้อยู่เมืองไทยเนาะแต่เห็นว่าการตรวจโควิดแล้วมันก็ติดกันเยอะจริงๆอ่ะมันก็คงจะมีการติดเชื้อแพร่ระบาดนั่นแหละแต่ไม่ว่าจะยังไงอ่ะจะสร้างข่าวปลอมหรือข่าวเท็จยังไงมันก็ไม่เป็นผลดีกับรัฐบาลน่ะแม้ว่าไม่ติดโควิดมันก็ไม่เป็นผลดีกับรัฐบาลอยู่ดีนะเพราะตอนนี้ประยุทธ์น่ะ ประยุทธ์เองต่างหากที่แผ่ว เขาบอกว่าเลยความเชื่อมั่นของประยุทธ์เนี่ยแผ่วแผ่วลงฮุบเลยเขาบอก อ่ะไปดูข่าวต่อไปนะสุรเชษฐ์แนะรัฐคุยกับ BTS นะเปิดเผย ดักทางสองฝ่ายอย่าเอาประชาชนเป็นตัวประกันต่อสัญญา คือประชาชนนี่ก็คือผู้รับภาระใช้หนี้นะมีปัญหากันระหว่าง BTS กับรัฐบาลรัฐบาลเป็นหนี้ BTS ถึงขั้นแบบว่า BTS อัดคลิปทวงหนี้รัฐบาลแสดงว่าทวงหนี้แบบ ภายในเนี่ยไม่รับฟังนะเหมือนอีตาประยุทธ์เวลาเขาจะพูดจะคุยอะไรก็เดินหนีไม่คุยไม่คุยอะไรเงี้ย เหมือน BTS ก็คงจะพยายามเจรจาและพยายามทวงแต่ก็คือไม่เป็นผลก็ต้องประกาศนะ เป็นเรื่องปกติ ถามว่ารัฐบาล ตอนแรกอะเห็นว่าอวยนักอวยหนาว่าตัวเองอะเป็นผู้นำ เพิ่มเส้นทาง BTS อย่างเงี้ยแล้วตอนนี้จะไปโทษคนอื่นไม่ได้นะ อยู่ในยุคตัวเองได้แท้ เป็นนงเป็นหนี้เยอะแยะเลยรัฐบาลชุดนี้แม่งห่วยแตก อ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งข่าวสุดท้ายนะกัน วันชัยนะคะ ขอบคุณโควิด ขุดธุรกิจสีเทา คนมีสีมวยแรงงานเถื่อนบ่อนเล้า เหม็นคลุ้งไปทั่วประเทศเลยนะ สรุปแล้วก็อย่างที่คุณหนุนบอกอ่านข้อแรกเลยนะ ที่บอกว่าโควิดนะมันไม่ได้มาจากประชาชนทั่วไปไม่ได้มาจากม็อบอะไรหรอกนะ มันก็มาจากพวกมีสีมียศพวกตำแหน่งใหญ่ๆทั้งนั้นแหละค่ะนะ ตั้งแต่แรงงานต่างด้าวที่ไม่ใช่พ่อทหารเหรอที่เอาเงินใต้รับเงินใต้โต๊ะแล้วก็ให้มันผ่านน่ะนะ10,000ก็รับก็มี5,000ก็ยังให้ผ่านนะ ไม่มีการตรวจไม่มีการอะไรเลยเข้ามาแบบเนี้ย อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะโอ้ยเรื่องนี้ใครๆก็รู้กันทั้งนั้นแหละแกไม่ต้องมานั่นหรอก แต่ว่าทางทหารชายแดนเขาทำจริงก็มีนะ แต่บางคนก็แบบว่าไม่แยกกันเรื่องยาเสพติดเรื่องแรงงานเรื่องคนผ่านเข้าเมืองนี้ก็แยกกันก็อยู่ที่งานของใครงานของมันนะ แล้วก็เรื่องสนามมวยก็ติดกันกระตืมเติมก็เป็นของทหาร แล้วก็บ่อนก็ของตำรวจ มาถึงเล้าทั้งทหารทั้งตำรวจแล้วมั้งนะ ไปโทษประชาชน ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย กาดตกซะเองเนี่ยอย่าบอกกาดตกซะเองก็บอกอะไรไหมอะไรมันจะเกิดให้มันเกิดอย่างเงี้ย นี่หรือคือปากของคนที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้นำผู้นำลงเหวเลยพูดแบบเนี้ยอ่ะโอเคนะคะ เจอกันค่ะ